นะน้ำไหลลงและก็ลงแรงรวมทั้งได้เผชิญกับเรื่องของ อิทธิพลจากลมและก็อิทธิพลจากฝนนะครับไม่ต่างจากวันนี้นะซึ่งซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวในการฝึกซ้อมย่อยเราได้ผ่านมาแล้ว การซ้อมใหญ่การจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ในการถวายรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสทรงเสด็จพระดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้กองทัพเรือได้จัดเรือพระพิธีจำนวนสองนาย ในส่วนพื้นที่สมุทรปราการโรงเรียนนายเรือและบางนา ใช้กำลังพล จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบหก นายและในอีกส่วนหนึ่งนั้นใช้กำลังพลจากพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีจำนวน หกร้อยหกสิบสอง นายรวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อย นายครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่ากำลังพลจำนวน สองพันสองร้อย นายนั้นจะมีกำลังพล สิบเก้า ถึงเรือดั้ง ยี่สิบสอง เรือแซงหนึ่งถึงเรือแซงเจ็ดและเรือตำรวจหนึ่งถึงเรือตำรวจสามครับ ในส่วนของข้าราชบริพารที่ร่วมถวายงานในครั้งนี้ก็จะมีเรือรูปสัตว์นะทั้งสี่คู่แปดลำและก็เรือคู่ชักจำนวนสองลำนะครับซึ่งอยู่ในริ้วที่สองและริ้วที่สี่ จะมีข้าราชบริพารนะครับจากในส่วนของกรมศิลปากร ซึ่งทำหน้าที่เป็นพนักงานมโหรีนะลงในเรือกลองนอกและเรือกลองในนะครับเรือลำละห้านายนะครับก็เป็นเรือของท่านพระราชวิรามนะครับซึ่งเป็นสถานที่ส่งเสด็จนะครับ เรือคู่แรกของเรือรูปสัตว์นะที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอยู่ในขณะนี้คือเรืออสุรวายุภักษ์และเรืออสุรปักษี
เที่ยว ชัด ชานเชิง เช่น
และที่บริเวณสนวนท่ารับเสด็จที่บริเวณท่าหน้าพระโบสถนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ราชพระบาทนะครับเจ้าหน้าที่เกยและเจ้าหน้าที่รับเชือกนะครับอยู่ประจำท่า อรุณราชรามนะครับซึ่งเป็นสถานที่ส่งเสด็จนะครับ เรือคู่แรกของเรือรูปสัตว์นะที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอยู่ในขณะนี้คือเรืออสุรวายุภักษ์และเรืออสุรปักษี
เที่ยว ชัด ชานเชิง เช่น
บนบุษบกของเรือพระนั่งอนันตนาคราชครับ หลังจากที่เข้าเทียบเจ้าหน้าที่สุภรัตน์ศักดิ์กลิ่นบัวเป็นพนักงานเหตุสองเมื่อเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชซึ่งเป็นเรือที่พนักงานเหตุเรือประจำอยู่เข้าอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหอประชุมกองทัพเรือเจ้าพนักงานสมัยรัชกาลเก้ารัชกาลที่หก ครับ ท้องเรือนั้น จะเป็นท้องเรือที่เป็นพื้นสีเขียวนะครับกำลังพลของที่รับผิดชอบเรือลำนี้ คือเป็นกำลังพลของ ฐานทัพเรือกรุงเทพ ฝีพายของเรือลำนี้นะครับจำนวนห้าสิบสี่นาย และขณะนี้นะครับเรือ แตงโมซึ่งเป็นเรือกลองในเป็นเรือที่ท่านผู้บัญชาการขบวนเรือเสด็จนั่งมากับเรือกำลังจะเข้าเทียบที่ท่ายายเผือกซึ่งเป็นท่าด้านด้านทิศเหนือของท่าเสด็จนะครับเข้าเทียบเพื่อที่จะส่งผู้บัญชาการทหารเรือขึ้นจากเรือ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือจะขึ้นจากเรือแตงโมลำนี้
เห็นไหม ไหน สวยไหม ไม่ได้ดูฉากนี้ได้ยังไงเรา
โอ้ยเห็นไหม
นั่นนั่นอุ้ยนั่น
เห็นไหมหูย เห็นยัง
เห็นยัง
เห็นยังทีเนี้ย
เรืออย่างอื่นไม่เด่นมีเด่นอันนี้นะ เออดึงดูดใจได้แล้ว
เห็นยังเห็นยัง
เห็นยัง
เงียบเลย
เงียบเลยเจอเรือลำนี้ไปอ่ะ
อ่า
ในขณะนี้ ในเรือพระที่นั่งทรง
แต่ไม่รู้ว่าวันจริงเราจะมาอยู่ในวัดได้ไหม เพราะว่าตอนแรกผมว่าแบบจะมานั่งรับเสด็จตรงแค่ตรงทางเดินทางหน้าปาด แต่จะไม่ได้เห็น
หรือว่าปีกาญจนาภิเษกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรือลำนี้นะครับเป็นเรือที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดนะคือมีน้ำหนักถึง ยี่สิบ ตัน ในขณะที่กำลังพลประจำเรือจำนวน ห้าสิบ ฝีพาย เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทางเรือกำลังพลประจำเรือเป็นนักเรียนจ่าเหล่าทหารขนส่งครับสำหรับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก็เป็นอีกลำหนึ่งนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทางเรือกำลังพลนั้นเป็นกำลังพลของกองเรือเล็กกรมการขนส่งทางเรือในส่วนของเรือพระที่นั่งที่ตามเสด็จในวันนี้คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับเป็นเรือที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมสารวัตรทหารเรือครับกำลังพลฝีพาย หกสิบเอ็ด นายครับ และท่านจะได้เห็นนะครับหลังจากที่เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเข้าเทียบ บริเวณเป็นหลักในการต้นขบวนเป็นเรือประตูที่ต้นขบวนอยู่ที่บริเวณปากคลองมอนครับ
เห็นในสุด ได้เห็นแล้วสักที คือแบบว่ารอตอนที่เรือออกอะ
การถวายการรับเสด็จพระองค์ท่านหากมีพระประสงค์ที่จะเสด็จพระดำเนินกลับโดยทาง เรือพระราชพิธีหรือขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ ส่วนในเรือ แตงโมก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเข้าเทียบท่ายายเผือกนะครับเพื่อที่จะเตรียมรับผู้บัญชาการทหารเรือในการที่จะมีการยาตราขบวนในช่วงของการกลับนะครับอันนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้กองทัพเรือ จัดเตรียมขบวนเรือพระราชพิธีในการถวายการรับเสด็จในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระกุศล ถวายพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับกองทัพเรือเนี่ยได้ดำเนินการจัดเตรียมในด้านของกำลังพลเรือพระราชพิธีถวายรับเสด็จเฉพาะในโอกาสอันสำคัญยิ่งเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการจัดบ่อย เพราะฉะนั้น ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ ก็จะเป็นในสามวันนะครับในสามวันที่จะได้ปรากฏภาพ ของเรือพระราชพิธีทั้งห้าสิบสองลำโดยกำลัง
У них какой-то, видимо, праздник. На богатых лодках все плавают.
ซึ่งในการฝึกซ้อมย่อย นะครับทั้งสิบครั้ง พวกเราทุกคนนะครับที่เป็นกำลังพลประจำเรือ ก็จะมีการฝึกยันขบวนในลักษณะนี้ในทุกครั้งประมาณห้าสิบนาที การฝึกยันขบวนในลักษณะนี้ไม่เหมือนเช่นบรรยากาศในวันนี้นะครับ ในครั้งแรกของการฝึกเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม กระแสน้ำไหลลงแรงมากครับในการที่ยาตรามาจากท่าวังสุกรีใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบนาทีครับก็ถึงที่บริเวณวัดอรุณ แต่ในช่วงน้ำไหลลงและก็ลงแรงรวมทั้ง ได้เผชิญกับเรื่องของ อิทธิพลจากลมและก็อิทธิพลจากฝนนะครับไม่ต่างจากวันนี้นะซึ่งซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวในการฝึกซ้อมย่อยเราได้ผ่านมาแล้ว
ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากๆนะคะที่แวะเข้ามา รับชมให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อินด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ